ยินดีด้วยกับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบ Miss Grand ระนอง
หนูอยากยืนตรงเนี้ยเพราะยังมีหลายคนค่ะที่เป็นเด็กที่ไม่กล้าทำตามความฝันเพียงเพราะสีผิวความสูง
เรามีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็นและเราอยากจะเลือกสิ่งที่ดีให้ที่สุดให้กับประเทศชาติของเรานะคะ
ผู้หญิงทุกคนน่ะหนูมีความรู้สึกว่าแล้วก็รู้ว่าอยากเป็นนางงาม เพราะเนื่องจากว่าการที่คุณเป็นนางงาม คุณยืนอยู่บนเวที คุณสวยงาม
ครับ
ใช่ บ่งบอกว่าฉันสวยในขณะที่ตอนที่น้ำเป็นเด็กนะคะ ดูจากสีผิวก่อน
อะฮะ
ใช่ไหมคะ เราอะเป็นคนหนึ่งที่โดนบูลลี่
ครับ
บูลลี่ยังไง บูลลี่ที่แบบว่าเราดำ ทุกคนน้องเดินใส่ผ้าห่ม แล้วก็เดินแล้วก็ตีแบบนี้บอกหนูเป็นนางงามเดินเดินบนเวทีเดินหน้าบ้านนะคะตอนนั้นน่ะ
อะฮะ <chuckles> หน้าบ้าน
ใช่เดินหน้าบ้านแล้วก็คิดว่าถ้ามีคนให้โอกาสเราจะเป็นนางงามเราลองก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้ลองก่อนนะคะ
อืม ครับ
ทำให้วันหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะโชคชะตาด้วย
ครับ
ที่น้ำได้ไปเจอพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงคือคนที่ให้โอกาส
ครับ
น้องเดินอ๋อน้องทำงานอยู่นะคะที่ที่ที่หนึ่งละกัน
อืม
นะคะแล้วก็มีพี่เลี้ยงเนี่ยเดินเข้ามาจับเอวหนูเลยตอนนั้นหนูตกใจมากใครใครมาจับเอวหนูตอนนั้นนะคะ
เออ เออทำอะไรฉัน
ใช่ทำอะไรฉันเนี่ยแล้วก็ถามส่วนสูงเท่าไหร่เอวเท่าไหร่นะคะตอนนั้นวันนั้นคือวันที่เริ่มเริ่มที่ทำให้น้ำมายืนตรงนี้
เขาบอกเลยเหรอว่า เขาจะเอาเราไปเป็นนางงาม
เขาบอกว่าหนูอยากลองไหม
อืม
หนูตอบเลยค่ะลองค่ะ
<chuckles> เราได้ถามเขาไหมว่า เขาเห็นอะไรในตัวเรา ตอนนั้น
ตอนนั้นเขาบอกว่าหนูมีบุคลิกหรือมีความยูนิคที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาเห็นแล้วคนนี้พี่ต้องดึงเข้าไปเป็นนางงามแต่หนูไม่รู้เขาเห็นอะไรในตัวหนูนะคะหนูยืนขายตั๋วภาพยนตร์อยู่ที่โรงหนังวันนั้นค่ะ
อืม ครับ เออ
ในลุคปากแดง
โอ้โฮ คือแบบมาแดงฉานเลย
ใช่ค่ะ
อาจจะเห็นความมั่นใจ
เออ
หนูว่าอาจจะเป็นได้เขาอาจจะเห็นบางอย่างเพราะพี่เลี้ยงทุกคนเห็นบางอย่างในตัวนางงามอันนี้สำคัญมากๆพี่เลี้ยงกับนางงามคือคนคนเดียวกันหนูคิดแบบนี้ตลอดคุณไม่สามารถเป็นนางงามที่ดีได้
ครับ อ๋อ
without พี่เลี้ยง
เออ ถ้าไม่มีเขา
ไม่มีเรานะคะพี่ เพราะว่าอะไรขาข้างหนึ่งของคือของนางงามขาข้างหนึ่งของพี่เลี้ยง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะคุณจะเดินไปด้วยกันได้ คุณจะต้อง balance กันไม่มีอะไรเหนือกว่าไม่มีอะไรน้อยกว่าอันนี้สำคัญมากๆค่ะ
มาเรื่องสีผิวนิดนึงไม่ว่าเราทำอะไรเราเจออุปสรรคนี้บ้างไหม
เจอแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเมื่อคุณโดนบูลลี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองของคุณได้คุณทำอะไรล่ะสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณต้องคิดบวก หนูยืนตรงนี้ได้เพราะหนูคิดบวกหนูคิดว่าสิ่งที่หนูได้มาคือสิ่งที่พ่อกับแม่ให้มาและหนูเปลี่ยนมันไม่ได้ แล้วทำไมเราไม่ทำสิ่งนี้ให้เป็นจุดเด่นของตัวเราในเมื่อเรามีมันแล้วเราเปลี่ยนมันไม่ได้หนูก็เลยภูมิใจในสิ่งที่หนูมีหนูภูมิใจในทุกแบบที่พ่อกับแม่ให้มาเท่านั้นเองสิ่งสำคัญที่สุดเริ่มเริ่มต้นที่ตัวคุณนะคะ
ค่ะ
ใช่
แล้วตอนนี้กระแสมาผิวสีน้ำผึ้งเอยสายฝอเอยอะไรมันมันถึงเวลาของเราแล้วอ่ะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
มาถึงเวลาของเราแล้วมันมันใช่มันสำคัญตรงที่ตรงที่ว่าคุณเล่นเกมเก่งหรือเปล่า
อืม
คุณมีกระแสคุณตอบกลับมันยังไงหนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีชั่วโมงบินน้อยนะคะพี่ไม่ได้มีชั่วโมงบินมากยังไงหนูไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องของนางงามเยอะไม่มีเลยถ้านับเวทีคือสองสามเองนะก็คือประกวดมิสแกรนด์ชีวิตหนูอยู่บนลู่วิ่งตลอด
อะฮะ ค่ะ
ดังนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องสังเกต สังเกตยังไง หนูรู้หนูขาดสิ่งนี้ หนูเพิ่ม
อืม
หนูรู้ว่าอันเนี้ยคือคำแนะนำบางครั้งมันเป็นคำติชมบางครั้งทำให้เราหน่อยได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ reset ตัวเอง
อืม
หนูหนูมีความรู้สึก feel down เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะพี่ feel down เรามีคนที่เรารักเรามีคนที่ support เรา เราไม่รู้หรอกค่ะว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีแต่การที่เรายอมรับมันก่อนอะคือสิ่งที่ดีที่สุดคนบางคนอะ เขาให้คำแนะนำเราเขามองจากข้างหน้าบางคนมองจากด้านข้างข้างซ้ายข้างขวาข้างหลังดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือฟัง น้ำฟังตลอดไม่ว่าพี่จะให้คำแนะนำอะไรฟังปรับเปลี่ยนมีสติทุกครั้งที่คนถามว่าอยากได้อะไรหนูบอกหนูอยากได้สติค่ะไม่สู้คุณก็ตายหนูคิดได้เท่านี้แล้วโอกาสอะถ้าคุณไม่คว้ามันแล้วมันจะมาเมื่อไหร่ถ้าคุณรอให้พร้อมคุณไม่มีทางพร้อมหรอก
แล้วนาทีนี้เราพร้อมหรือยัง
อ่ะหนูพร้อมและหนูจะพร้อมให้เยอะกว่าเดิมหนูไม่ได้หนูไม่ได้ หนูไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบว่าแพ้แล้วกลับมาหรือเปล่า
ค่ะ
หนูไม่มีความคิดนั้น เพราะฉันไม่ได้มาแพ้ ถูกไหมอะแล้วถ้าคุณตั้งไว้แล้วถ้าคุณแพ้แล้วคุณกลับมาใหม่นั่นคุณมาปีหน้าสิคุณมาปีนี้ทำไม
ค่ะ
ถูกไหมหนูก็เลยแบบว่าอยู่ตรงเนี้ยฉันพร้อมอะไรบอกให้ฉันพัฒนาฉันฉันพร้อมทุกอย่างค่ะ
ในวันที่เราได้มงระดับจังหวัดตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
หนูตื่นเต้นมากเลยนะคะพี่วันนั้นอะหนูถามทุกคนพี่หนูเดินได้ไหมหนูต้องเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าให้พี่บอกเลยนะ
อืม
ให้พี่บอกหนูพร้อมปรับตลอด
ค่ะ
ถ้าพี่เห็นวันแรกที่ที่หนูเดินนะคะที่วันที่โชว์มงกุฎ
อะฮะ
วันนั้นวันนั้นหนูรู้ว่าหนูพลาดและหนูยอมรับมันเลยหนูขอโทษคนที่สนับสนุนและเราทำให้เขาไม่ดีพอไม่ดีพอ หนูพร้อมปรับให้พี่บอกหนูให้หนูตั้งหน้าตรงให้หนูมองกล้องหนูพร้อมหนูตั้งสติให้ได้เยอะที่สุดตอนนี้น้องมองว่าพี่ณวัฒน์ไม่ได้มองที่แบบคุณสวยอย่างเดียวคุณมีความอดทนมากเท่าไหร่คุณไฟท์กับความรู้สึกที่เวลาคุณ feel down เท่าไหร่คุณสู้กับแรงกดดันมากเท่าไหร่และคนที่มีข้อบกพร่องน้อยสุดคือคนที่จะได้มง และหนูพยายามที่จะ reset ตัวเองเพิ่มพลังคุยกับพี่เลี้ยงทุกครั้งให้พี่ดูสื่อหนูอ่านตลอดเลย
อะฮะ
หนูอ่านตลอดหนูติดตามตลอดใช่ค่ะเพราะมันสำคัญมาก
ว่าเป็นยังไงฟีดแบ็กแบบไหน
ก็คือว่าเราเต็มที่
อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ใช่ค่ะพี่บางทีหนูก็ที่บอกไปไม่รู้หรอกว่าข้างหลังเป็นยังไงเหมือนเหมือนกันหนูไม่สามารถมีตาข้างหลังว่าโอเคเดินไม่ตรงเดินแบบนี้ต้องให้คนอื่นดูให้แล้วก็บอกเราค่ะหนูตื่นเต้นมากเลยเมื่อก่อน Facebook หนูมีคนคนกดใจกดกดถูกใจหนึ่งร้อยยี่สิบคนทุกวันนี้หนูงงมาก
มีเพิ่มขึ้นมาเยอะ
จริง ใช่ใช่แล้วหนูหนูพยายามตอบทุกคนเลยนะคะหนูพยายามตอบหนูไล่อ่านถึงนอนน้อยหนูก็ตอบนะคะหนูพยายามตอบค่ะ
<chuckles> อยากพูดคุยกับแฟน ๆ อะเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าบางคนก็บอกว่าน้ำต้องเดินแล้วก็ยิ้มด้วยนะน้องต้องเป็นแบบนี้นะแล้วน้องก็บอกขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเกิดเราได้รางวัลใหญ่จริง ได้มาละ
ค่ะ
สิ่ง
ค่ะ
มงเนี่ย
แรกที่เราจะทำหรือคิดที่จะก้าวไปในข้างหน้าเราจะทำอะไร
หนูอยากยืนตรงนี้เพราะยังมีหลายคนค่ะที่เป็นเด็กที่ไม่กล้าทำตามความฝันเพียงเพราะสีผิวความสูงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นจุดบกพร่องบางคนพูดไม่ชัดแต่ว่ากลัว
ค่ะ
ทำไมคุณถึงกลัวในในเมื่อคุณมีความฝันนะข้อบกพร่องอ่ะคุณต้องรู้ให้มันดีที่สุดแล้วคุณหาสิ่งที่มันดีกว่ามากลบสิ่งนั้นเพื่อให้คนเพื่อให้ทุกคนอ่ะไม่มองสิ่งนั้นและเนี่ยค่ะคุณจะทำอะไรก็ได้คุณจะประสบความสำเร็จไม่ใช่เพียงแค่นางงามแต่ทุกทุกแขนงสายอาชีพเลยค่ะหนูขอพูดเป็นภาษาใต้ได้ไหมคะ
ได้อู้จัดเลย
ได้ค่ะเอาเลยจัดเลยค่ะ มา
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวใต้หรือว่าทุกจังหวัดเลยก็ได้นะคะน้องน้ำนะคะพัชรพรจันทรบดิษฐ์มิสแกรนด์ระนองค่ะนำมายืนตรงนี้โดยความฝันที่อยากจะเป็นนางงามแล้วก็อยากให้พี่ๆแล้วก็แม่ๆทุกคนสนับสนุนและน้ำจะไม่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวังเด็กคนนี้มากับความรู้สึกที่ทางความหวังแล้วก็ไม่อยากทำให้ทุกคนต้องผิดหวังเลยยืนตรงนี้ยอมรับข้อแนะนำทุกอย่างที่พี่ให้แล้วก็จะคว้ามงให้แลค่ะขอบคุณค่ะ